สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Ford Rose Car อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาชมเจ้าตัว Everest นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น 4x4 Wildtrak นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,937,000 บาท ตัวนี้เครื่องยนต์แรงม้าอยู่ที่ 2,000 เทอร์โบ 210 แรงม้านะคะ ตัวนี้ให้พละกำลังสูงสุดมากนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวเรามาชมกันเริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันได้เลยนะคะ ว่าคุณลูกค้าเลือกติดเป็นในส่วนของอุปกรณ์อะไรมั่งนะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าเลือกติดในส่วนของอุปกรณ์ตัวฟอนต์หนังสือเป็นในส่วนของชิ้นงาน FORD ของ Raptor นะคะ แล้วก็ในส่วนนะคะตาไฟนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าแรปเป็นในส่วนของสติกเกอร์สี เทานะคะ สีออกเหมือนติดฟิล์มอะค่ะ ให้มันเป็นเหมือนสีเทาสีชานะคะ เพิ่มความโดดเด่นดุดันขึ้นมาอีกนะคะ และก็มาในส่วนของชิ้นงานด้านล่างนะคะ ชายสเกิร์ตด้านล่างตัวนี้นะคะ เป็นในส่วนของชิ้นงานตัว AKC นะคะ ตัวนี้เป็น AKC เวอร์ชัน1นะคะ แล้วก็ในส่วนชิ้นงานตัวนี้นะคะ เราได้เว้นการติดระยะห่างนะคะ เซ็นเซอร์ไว้เรียบร้อยนะคะ จะสังเกตได้ว่าใต้ตัวฟอนต์หนังสือ FORD นะคะ ตัวนั้นจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะคุณลูกค้าจะเป็นเซ็นเซอร์เป็นกล้องนะคะ 360 องศานะคะ มองลงมาจากด้านบนได้แบบ Bird Eye View เลยนะคะ คุณลูกค้า มองได้เห็นชัดเจนมากเลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ จริงๆแล้วตัวรถนะคะ เป็นสีขาวแต่คุณลูกค้าเลือกออกมาเป็นในส่วนของติดสติกเกอร์นะคะ เป็นสีดำด้านทั้งคันนะคะ คือเพิ่มความดุดันเข้าไปอีกนะคะ ขนาดแรปสติกเกอร์นะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณลูกค้าต้องจ่ายนะคะ ค่าติดสติกเกอร์เพิ่มแต่คุณลูกค้านะคะ ก็ยังเลือกจ่ายแม้กระทั่งค่าสีที่เพิ่มเข้าไปในราคาตัวรถแล้ว คุณลูกค้าคันนี้นะคะ ยังเพิ่มเป็นในส่วนของแรปสติกเกอร์นะคะ สีเทาดำด้าน สีดำด้านทั้งคันนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูงานด้านข้างกันนะคะ ว่าคุณลูกค้าเพิ่มในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เริ่มจากตัวจุดเด่นของเราเลยด้วยกัน ตัวนี้คือขาดไม่ได้นะคะ ตัวโช้คของ Profender นะคะ 2.5 นะคะ ปรับ sub tank ได้ 8 ระดับนะคะ ตัวนี้ปรับความนุ่มได้ตั้งแต่ระดับที่ 1 ถึงระดับที่ 8 นะคะ คุณลูกค้า แน่นอนนะคะว่ามันจะต้องมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยความนิ่มนวลข้างล่างนะคะ คุณลูกค้าในเมื่อโช้คที่ติดมากับตัวรถนะคะ เป็น 2.0 ของ monotube นะคะไหนๆจะติดทั้งทีนะคะ เราก็เลือกให้สุดไปเลยอยู่ที่ 2.5 นะคะ แล้วก็คุณลูกค้าไม่ต้องไปปรับไม่ต้องไปตั้งอะไรอีกนะคะ ตัวโช้คของ Profender นะคะเขาได้ปรับระดับมาเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะคะอ่ะซีรีส์ยางนะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้เป็น Toyo นะคะ Open Country นะคะ 275/55 นะคะ RT นะคะ ขอบ 20 ค่ะ แน่นอนนะคะว่าคุณลูกค้านะคะ RT นะคะ หน้ายางจะใหญ่กว่า AT อยู่แล้วนะคะ ดูดอกยางใหญ่ๆ หน้ายางใหญ่ๆ อย่างนี้นะคะ แน่นอนว่าคุณลูกค้านะคะ จะต้องเสียสละนะคะ ในการปาดซุ้มล้อนะคะ เพราะว่าเวลาเลี้ยวรัศมีวงเลี้ยวนะคะ ตัวยางด้านล่างนะคะ มันจะไป ติดกับตัวซุ้มล้อด้านล่าง ซึ่งนั่นเราต้องปาดออกตัดออกนะคะ คุณลูกค้า ทีนี้มาพร้อมกับงานของ ล้อแม็กตัวนี้นะคะล้อแม็กตัวนี้น่าจะเป็นของ Fuel อะค่ะคุณลูกค้าเป็นของ Fuel นะคะ งานก้านวายนะคะ มาพร้อมกับเบรกนะคะ Panavela 21Z นะคะ จานเบรกใหญ่ๆ ปั๊มเบรกใหญ่ๆนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็เลือกออกมาเป็นในส่วนของนะคะ ตัวปั๊มเบรกนะคะ เป็นสีแดงนะคะฮับนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ตัดดำรถคันนี้ก็เลยดูหล่อดุดันทั้งคันนะคะ แน่นอนนะคะว่าคุณลูกค้านะคะ บันไดข้างนะคะที่ติดมากับตัวรถนะคะ ก็ยังไม่พอนะคะ ตัวนี้ยังเพิ่มเป็นบันไดข้างของแบบไฟฟ้านะคะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเวลาที่เราเปิดประตูนะคะ บันไดข้างนะคะ ก็จะยื่นออกมา แต่ถ้าเราปิดประตูนะคะ บันไดข้างตัวนี้ก็จะเลียบเข้าไปกับตัวรถนะคะ เป็นในส่วนของชิ้นงาน Hamer นั่นเองนะคะ ราคาตัวนี้นะคะ ค่าตัวแน่นอนนะคะ บอกว่า 30,000 ประมาณ 30,000 up นะคะ แต่รับน้ำหนักได้จริง เหยียบได้จริงนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้อง กังวลว่าติดเพื่อความสวยงามไม่ใช่เลยนะคะ เราติดเพื่อขึ้นได้จริง เหยียบได้จริงนะคะ งานด้านหลังนะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นในส่วนของท่อไอเสียนะคะ ของ HKH นะคะลายคาร์บอนนะคะ งานท่อ HKH ตัวนี้นะคะ มาจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นงานแท้นะคะ คุณลูกค้า และก็รถตัวนี้เป็นยูโร 4หรือยูโร 5 นั่นเองนะคะ ท่อไอเสียนะคะ ชิ้นงานนะคะ จะออกได้แค่ด้านเดียว ใช้งานได้จริงออกได้จริง ท่อไอเสียออกจริงพ่นจริงนะคะ และไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวหนังสือคำว่า Everest Sport นะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาเหยียบเบรกแน่นอนให้ไฟแสงส่องสว่างนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าก็เลือกเป็นในส่วนของ wrap สติกเกอร์อีกเช่นเคยนะคะ ที่ตาไฟนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ แล้วก็ตัวไฟเบรกนั่นนะคะคุณลูกค้าเลือกออกเป็น wrap เป็นสีชามานะคะ แล้วก็ชิ้นงานตัวนี้สเกิร์ตด้านล่างนะคะ เป็นของ AKC นะคะ ตัวนี้ งานสวยๆหล่อๆแบบนี้นะคะ ฝากไว้ที่ช่องของ Ford Rose Car ด้วยนะคะ วันนี้พี่รถช่อง Ford Rose Car นะคะ ฝากโปรโมชั่นนะคะเอเวอเรสต์นะคะ มีทั้งหมด 7 รุ่นนะคะ เริ่มตั้งแต่รุ่น 10 นะคะ จนถึง Everest Platinum นะคะ โปรโมชั่นพี่รถลงไว้หน้าช่องเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้พี่รถฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อการแจ้งเตือนทางช่อง YouTube ของพี่รถด้วยนะคะ สนใจยังไงนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ add ไลน์มาคุยกันได้เลยสำหรับวันนี้พี่รถสวัสดีค่ะ